จากสะพานมอญก็มาต่อที่ ด่านเจดีย์สามองค์นะครับนี่คือสุด ชายแดนไทยพม่า ด้านหลัง ด่านสังขบุรี ข้างหลังนี้ก็จะเป็น เขตชายแดนพม่าฝั่งนู้นก็จะเป็นพม่านะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเจดีย์สามองค์นี่คือด่านเจดีย์สามองค์ อันนี้ที่เที่ยวทริปวันนี้ที่สุดท้ายก็คือที่นี่ ด่านเจดีย์สามองค์ ด้านนี้ ขับรถมาสักไกลเลย ไกลมาก ด้านนู้นคือพม่า ธงชาติของพม่า บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแบบนี้ อากาศร้อน แต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าร้อน
แล้วก็ค่อยมาชุบหมอนที่หลัง
นี่ก็จะเป็นตลาด แต่วันนี้ร้านค้าเขาปิดกัน นี่จะเป็นร้านของฝาก
เดี๋ยวไปถ่ายเจดีย์
ครับ
ဒီနေ့ကွာငါပြီ
ร้านของฝาก
กินให้เอ็มร้อยบ่อยใช่ไหมครับ
ผมแม่กินกี่ขวดแล้วเนี่ย <laughs> นี่คือกลุ่มกรุ๊ปทัวร์ มีร้านของฝากค่ำแล้วเขาก็จะเริ่มทยอยปิดกัน อีกฝั่งหนึ่งของเจดีย์สามองค์ โอเคครับ